สวัสดีครับพี่น้องครับ การทำคลิปเรียวให้ผ่านไม่ยากครับพี่น้องครับ แค่ขยันลงคลิปทุกวันครับ ขยันลงคลิปทุกวันแล้วก็ไม่ทำผิดกฎของ Facebook ผ่านแน่นอนครับ ถ้าเกิดวันไหนเพื่อนๆไม่ลงคลิป วันนั้นเพื่อนก็ไม่เห็นเราหนึ่งวัน ยอดเราก็จะน้อยลง มันก็จะผ่านช้าครับ เพื่อนๆต้องขยันและอดทนครับ ต้องลงคลิปทุกวัน ลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับทำแบบสม่ำเสมอครับ ยังไงก็ผ่านครับ ข้อสำคัญเลยครับ อย่าทำผิดกฎ Facebook เด็ดขาดครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำผิดกฎ Facebook ขอให้เพื่อนๆมียอดวิวหลักแสนหลักล้าน ยังไงก็ไม่ผ่านครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ